ตั๋วใหญ่ๆ กำ หยอกครับ มา สวัสดีครับ สวัสดีปี้น้องอาวอาทุกท่านครับผม มาแล้วครับ มาแล้วกับช่องสุพจน์ 3P Channel ครับผม มา ตำกุ้งสะดุ้งแหมแล้ว <laughs> วันนี้เดี๋ยว ผมผ่อกุ้ง กุ้งวันนี้ตั๋วใหญ่ครับ ปะเด้อ หัวมันนะ ตำกุ้งสะดุ้ง แล้วก็มีหนมเส้น แล้วก็มีผักทั่วไปครับ มี นี่ก็พริกหวาน พริกหวาน ไป หยอกกั๋นเลยครับ แต่ก่อนอื่นฝากกดไลก์ กดตาม กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป๋นก๋ำลังใจ๋ผมครับ กับช่องสุพจน์ 3P Channel เนาะ เป๋นก๋ำลังใจ๋ผมในคลิปต่อไปครับ แล้วเฮามาเจอกั๋นได้ทุกวันเลย กับเมนู ยั่วน้ำลายมากเลย ไป ไป เฮ้ย ตำกุ้งสะดุ้ง ปั่นเลย หยอกเลยไป จิ้มก่อน จิ้มก่อน เนี่ย มันได้จิ้มเนี่ย คนเดียวกิน <laughs> อื้อหือ อื้อหือ เหมาะ เหมาะ นี่ นี่ ผมก็พอ นี่ นี่เปลือกกุ้งครับ เปลือกกุ้ง เปลือกกุ้งทอด จะไปทิ้งเด้อ เอามาทอดเหมาะ แน่ นี่ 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 จับเอาเด้อ ลองเอาเด้อ มา มา เอาจิ้มกั๋นเลย กำแรก จัดหนมเส้นก่อน อื้อหือ เปลือกกุ้งทอดนะครับ เหมาะ อื้อหือ กรอบๆ เลย ไว้ข้างๆ ก็ได้ เอา อื้อหือ ปกติเฮาก็กิ๋นกุ้งทอดแล้วเนาะ กิ๋นปลาแกะเปลือกอะ แกะเปลือกมาแล้ว เออ เสียดายเว้ย มันกิ๋นได้ ลองมาทอดผ่อ มันกรอบ กรอบครับ กรอบนี่ กรอบขนาด อื้อหือ กิ๋นได้ทุกส่วนครับกุ้งอะ <laughs> มา ประเดิมตั๋วแรก ประเดิมตั๋วแรก ขอตั๋วใหญ่ๆ ตั๋วใหญ่ๆ กำ หยอกครับ ปัดมา เอาหัวมาครับ หัวนะ หัวใหญ่ๆ เลย ทีแรกว่าจะตำซั่ว เอาไปเอามา ถ้าตำแบบตำเหมือนกุ้งแล้วเอาหนมเส้นมากับดีกว่าเนาะ นะ เอาซัวๆ ซัวๆ กับน้ำปูปลาร้าครับ อื้อหือ อื้อหือ สุดยอดครับ สุดยอด มันกุ้ง อื้อหือ อันนี้กุ้งตัวใหญ่ ตัวใหญ่ๆ นั่นไหม เดี๋ยวเอาเตะสักหน่อยก่อน นี่เปิ้นฮ้องมะเขือหยังครับ กับน้ำส้มเข้าท่าครับ กรอบมากเลยนะฮะ อื้อหือ มาเป๋นพวงเลย มะเขือนะ <laughs> หัวกุ้ง อื้อหือ หัวใหญ่ๆ ครับ หัวใหญ่ๆ นี่มันเนี่ย มันกุ้งนี่เหมาะนะ สุดยอด เขือม่วง วุ้นเส้นครับ เหมาะ เหมาะเลย เนี่ย เนี่ย อื้อหือ โอ้ย นี่ครับ สองตั๋วใหญ่ๆ คลุกน้ำปลาร้าครับ มา หยอก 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 อื้อหือ ว้า สุดยอดครับ เหมาะแต๊วันนี้ เด้อ มีหลายอย่าง มีหลายอย่าง อื้อหือ เหมาะ เหมาะ หัวกุ้งนี่บ่ธรรมดานะครับ มีมันนี่นะ อื้อหือ เหมาะแต๊เลยนะ จั่ว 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 โอ้ย เน็ด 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 ขอตั๋วใหญ่ๆ อื้อหือ สุดยอด เหมาะเต๊อะครับ ไอ้เปลือกกุ้งทอดนี่ สุดยอด เหมาะ เหมาะ อื้อหือ ขอกุ้งตั๋วใหญ่ๆ กำเด้อ อื้อหือ แดงฮะแดงหำนี่มันใจ๋อย่างนั้น เหี่ยวส้ม <laughs> เดี๋ยวนี้เหลือก้าหัวครับ มา บรรเลงก่อน บรรเลงก่อน อื้อหือ เหมาะครับ เหมาะ จัดหัวมันอย่างเดียว ว้า สุดยอดครับ เนี่ย มันกุ้ง อื้อหือ คลุกกับน้ำปลาร้า เนี่ย หอยใหญ่ปิดท้าย เนาะ อื้อหือ สุดยอด สุดยอดเนาะ มันนัวๆ เลย อื้อหือ นี่แหละ มันหมดแล้วครับ หมดแล้ว เนี่ย สองตั๋วครับ ปิดท้ายมา อื้อหือ จัดๆ มาเหมาะ มาเหมาะ อ่ะ จนกั๋นครับ จึ๊บ <laughs> อื้อหือ สุดยอดเลย ตำกุ้งสะดุ้งมื้อนี้นะ มีตึงตั๋วกุ้ง หัวกุ้ง แล้วก็เปลือกกุ้ง ยังบ่ขว้างเนี่ยนะ สุดยอดเลยมื้อนี้ เจอกั๋นใหม่โอกาสหน้าครับ โอกาสนี้เต้าอี้ก่อนเนาะ ไป กะมีหยังละ ไป ฝากกดไลก์ กดติดตาม กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป๋นก๋ำลังใจ๋ผมกำกับช่องสุพจน์ 3P Channel นะครับ เป๋นก๋ำลังใจ๋ผมทำคลิปต่อไป แล้ววันนี้เต้าอี้ก่อน เจอกั๋นใหม่โอกาสหน้าครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยตวย เจอกั๋นใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ